เริ่มแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนแล้วดูตรงไหนว่ามีคนเข้ามากี่คน
เดี๋ยวผมเข้าไปเลยเดี๋ยวผมแชร์มา
เดี๋ยวให้คนเห็นพี่หน่อย เขาจะได้เข้ามาเยอะๆแป๊บหนึ่งค้างไว้อย่างนี้ก่อน ผมจะแชร์ไป หลายๆทาง
เห็นแล้ว
วิธีแชร์ทำไงนะพี่เวลาเราแชร์ไปที่ โอเค สักครู่นะครับ สักครู่สักครู่
ก็จะแตะนี่ไง
อ๋ออย่างนั้นได้เลยเหรอ
แชร์ไปที่เพจเดี๋ยวนะ แชร์ไปที่เพจ ไม่ใช่แชร์ไปที่ จะแชร์ไปที่เพจ
สู้ๆ วันนี้สัมภาษณ์พิเศษนะครับ สัมภาษณ์กนกรัตน์วงศ์สกุลแบบ Exclusive
ก็จะสีด้วย
เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งคุยนะครับสักครู่ วันนี้มาเป็นการอุ่นเครื่อง เตรียมตัว
เครื่องฮะเล่นฟุตบอล
ฮะ
เล่นฟุตบอลหรือว่ายังไงฮะ
<laughs> อุ่นเครื่องก่อนทำรายการจริง สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ ออกอากาศช่องไหนเดี๋ยวจะแจ้งนะครับเดี๋ยวจะให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ คือวันนี้ มาถ่ายภาพ รายการ ทำโฆษณาทำแอด สวัสดีครับคุณอารีพร ไม่ใช่สิอาริยพร
รายการอะไรครับ
ยังเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยได้ยังชื่อเปิดเผยได้หรือยัง
ฮะ
พี่เดี๋ยวพี่หาที่นั่งหน่อย
ครับผม
จะสัมภาษณ์พี่ไงแบบเป็นจริงจัง
สัมภาษณ์
แล้วเสียงนี้มันจะนั่นมาหรือว่าข้างใน
ได้ยินไหมล่ะถามก็เลยเนี่ยมีคนตอบไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ พอก็นั่งเด็
เดี๋ยวผมจะยังไงให้มันเห็นผมด้วยแล้วยังไงดี
เหรอ คุณก็นั่งแล้วคุณนั่งตรงนี้เด็
เดี๋ยวนะสักครู่นะครับเดี๋ยวนะผมไม่อยากให้มันเวียนหัว
เห็นไหม เห็นไหม
อย่างเงี้ยเหรอพี่
นี่ไงเห็นไหม
เมื่อไหร่จะมีช่องลงข่าวหงุดหงิด
ภายในเดือนนี้ครับผม ภายในเดือนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ
ได้ยินค่ะได้ยิ
ได้ยินนะครับโอเค
นชัดเสียงพี่ดังอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสผมเสียงมันจะ
ถอดแมสแล้วเสียงดังขึ้นเหรอ
มันไม่อู้อี้
อุ้ยแฟนผม
ไหนอ่ะ
นี่น้องแก้ว
น้องแก้ว
น้องแก้วชอบน้องแก้ว
น้ องแก้วน้องแก้วโสดปะคะ
น้องแก้วมานี่สิ
มาก่อน น้องแก้วมาโผล่ก่อนทีมงาน
น้องแก้วมานี่สิ
ทำไมอะคะ
พี่ทำไมเสียงมันวูบวูบมันเหมือนมันออโต้อะ
นี่ท่านผู้ชมฮะแนะนำน้องแก้ว
เข้ามาหน่อย
น่ารักไหมฮะ นี่เห็นไหม
น้องแก้วนี่
น้องแก้วอยู่ทีมอะไร
น้องแก้ว ทีมอะไรครับ
กราฟิกค่ะ
อยู่ทีมกราฟิก
กราฟิกยังหน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอ
กราฟิกสวยๆใช่ไหมฮะ คิดดูเนี่ยนี่เบื้องหลังนะผมสวยไหมฮะ
ในเบื้องหน้าจะขนาดไหน
นี่ทรงผมนี่ผมนี่สีอะไร
ขอบคุณครับ
สี
เขาเรียกว่าสีอะไรคะไหนหันมาสิ
สีชมพูหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจชมพูแดงหรือ
ทำเองเหรอ
เปล่าค่ะทำร้าน
เหรอโหฮะ
ค่ะ
ทีมกราฟิก น้องน่ารักมาก
ครับ วันเดี๋ยวเท้าความอีกทีหนึงก่อนวันนี้เป็นการอุ่นเครื่องพี่แสงมันวูบๆนี่คือมันแบบมันไปตั้งออโต้ไว้ใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ แสงมัน
เห็นปะหรือว่าหรือเป็นที่มุมที่ผมไม่ได้มอง
เป็นปกติคุณก็ถือคุณถือไปถือมานี่
อ๋อ
ถือให้มันแบบ
พี่น่าจะเอาที่ตั้งมานะไม่มีพี่ไม่มีตัวก้านไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอามา ใครก็จะไปคิดว่า
ผมก็ไม่ได้คิด อันนี้
ไม่มี อะไรฮะประกอบ
เป็นของรางวัล ของรางวัลนะครับ
ภาพ
ทุเรียน ติดตามชมให้ดีเผื่อตอนท้ายมีแจก ทุเรียน
ทุเรียนนี่มีคนมาให้สีภรรยานะฮะไม่ได้มาให้ผมนะฮะเอาเข้ามาโชว์
วันนี้
ก็ภายในเดือนนี้เจอกันนะครับ ภายในเดือนนี้เจอกัน ที่ช่องทางไหนนั้นชัดเจนเมื่อไหร่เราจะรีบบอกแต่ว่าภายในเดือนนี้เจอกันแน่นอนนะฮะที่แน่ๆก็คือว่ามี YouTube มีทาง Facebook Live แน่นะครับสำหรับทีม ท็อปนิว
Top News
นะ Top News ที่ออกมา แล้วก็โอเค รายการลายกนกก็ตามมาด้วยก็จะเปลี่ยนชื่อรายการใช่ไหมฮะ
ครับเปลี่ยนเป็นชื่อ
จะไม่ใช่ลายกนกแล้ว
ด้วยเดี๋ยวผมจะให้คนมายืนถือให้ดีกว่าแล้วให้ถ่ายแบบกล้องหลัง
นี่หรือไม่งั้นนี่ก็ได้ฮะ
ยังไงพี่ เดี๋ยวพี่ตั้งอ่ะตั้ง
อ๋อแต่มันก็จะไกล
ไม่ก็เดี๋ยวเยอะเนื้อเก้าอี้เข้าไปไงอ่ะพี่ตั้งนี่ก่อน
นี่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  นี่
ระวังโดนปุ่ม ไหนผมลองเข้า
อ่ะ พอไป
ไหนพี่ลองเข้าจอ ทีนี้แล้วผมอ่ะ หน้าบานอ่ะถือโทรศัพท์
นะ เห็นไหมฮะ
แล้วพูดอย่างไกลขนาดนี้เสียงเขาได้ยินไหม
ก็ถามมาเลยได้ยินไหมครับ พอจะได้ยินนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ โอเคนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ
อ๋อพี่
คุณปทุมพร
ตอนนี้ออกมาเถอะมาหน่อยเสียงมันจะเดี๋ยวมันดีเลย์เข้ากัน
ปิดไปก็ได้ฮะ
ปิดก่อน
ผมแชร์ไปที่เพจแชร์ไปที่
อ๋อครับ นี่หน้าคนดูเป็นพันเลย
<laughs> เห็นไหมฮะ
เริ่มจากวันนี้มาอุ่นเครื่องก่อนพี่วันนี้
ใช่ครับ
มาถ่ายรูป ทำแอดโฆษณา
ใช่ วันนี้นัด ทีมงานมาโอ้โห180กว่าชีวิตอ่ะ
ครับ
มาถ่ายรูปกันนะฮะ โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
ครับยังเพิ่งเริ่มโอ้โหเพิ่งเริ่มได้แค่5
<laughs>
นาทีเอง
ใช่ไหมฮะ
ขออีกสักนิดนึงนานๆนี่เป็นไลฟ์แรกของเพจผมนะ
อ๋อใช่
จริงเนี่ย นี่คือเพจผมอย่างเป็นทางการ
ใช่ผมแชร์ไปให้แล้วนะฮะเพจชื่อเพจอะไรนะฮะ
ป๊อกโปรดิวเซอร์ครับ
ป๊อกโปรดิวเซอร์นี่นะครับป๊อกโปรดิวเซอร์
คือจริงๆอ่ะมันมีเหตุผล คือหลายคนสงสัยว่าทำไมผมต้องเปิดเพจครับคือปกติคนที่เปิดเพจมักจะเป็นคนที่แบบเหมือนโด่งดังมีชื่อเสียง
ใช่ป๊อกก็ดังฮะป๊อกก็ดัง
แล้ว ก็นิดนึงอ่ะพี่ก็
ครับ
ไม่แต่หมายถึงว่าจริงๆที่เปิดเพราะว่าหลายคนอ่ะอยากจะสื่อสารหมายถึงว่าอยากจะ คือบางคนอยากจะเสนอคอนเทนต์ไงเสนอเนื้อหารายการ
ครับ ครับ
แล้วเขาไม่มีพื้นที่อยากบางทีก็ฝากบอกคุณป๊อกด้วยว่าให้อย่างงู้นอย่างนี้ไปในเพจรายกนกอ่ะหรือฝากทางพี่อ่ะผมก็ไปอ่านคอมเมนต์
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีพื้นที่ตรงๆอันหนึ่งที่เขาแบบติชมหรืออะไรได้เลย
อืม อ่า
ก็เลยเปิดเพจขึ้นมา
พอนั่งเถอะข้างในก็ได้จะได้แบบคุณก็เป็นโฟกราว
ยังไงครับ อย่างเงี้ย
จะได้ยินเสียงแล้วคุณจะได้อ่านเพราะสายตาเราไม่ไหวแล้วนี่
ใช่ใช่เริ่มนั่นแล้วพี่
นี่ฮะก็วันนี้ก็มาเจอกันก็นัดถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปเป็นพนักงานใหม่ของทางทีม Top News นะฮะ ก็มีหลายคนที่ตาม พี่ปองพี่หนุ่มสันติสุขนะฮะพี่ธีระพี่ต้นวรเทพพี่สถาพรพี่หมิวอุบลรัตน์นะฮะตามออกมา ก็จะมีรายการข่าวเหมือนเดิมนะฮะมีรายการข่าวเหมือนเดิมแล้วก็มีรายการลายกนกเดิมด้วยส่วนชื่อใหม่จะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามดูนะฮะเนื้อหารายการของ ลายกนกใหม่นั้นก็จะเป็นยังไงฮะพอสังเขปพอจะอธิบายได้ไหมฮะ
คือจะเป็นอันนี้เป็นพรีวิวก่อนว่าแน่นอนว่า เราทำมา7 ปีแล้ว
ครับ
แต่ที่ช่องเก่า
ครับ
คราวนี้พอมาใหม่เหมือนยกเครื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบบมีความยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้นวาไรตี้ขึ้น
ให้สมกับที่ยกเครื่อง
ครับ เอาจริงๆตั้งแต่ทำมาเนี่ยผมไปนั่งไล่นับดูเนี่ยลายกนกเนี่ยทำไปประมาณ77จังหวัดเนี่ยเราทำไปประมาณ40กว่าจังหวัด
ครึ่งประเทศ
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 แต่ก็ยังมีอีก30ประมาณ30จังหวัดที่ไม่ได้ไป
ใช่
ซึ่งใน
ตอนนี้ก็50กว่าจังหวัดแล้วนะฮะที่ติดโควิด
ใช่ครับ <laughs>
ครับ
ก็เหลือน้อยลง
ใช่ฮะ
ก็เนี่ยดันยากเลยตอนเนี้ย
ใช่เพราะโควิด
ใช่ครับคือ
เพราะโควิด
กำลังจะ แบบเตรียมตัวเดินทางถ่ายทำเลย
ใช่และเราไปจากกรุงเทพเนี่ยไปในจังหวัดที่ ตามชาร์ตที่หมอทวีสินโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือจังหวัดสีเหลืองใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดไปจากกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะระแวดระวังแล้วนะฮะเขาก็จะระแวดระวังเพราะกรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดสีแดง จังหวัดควบคุมพิเศษนะครับ ก็ลำบากหน่อย พระโทรมาฮะ
ครับ
ท่านเจ้าอาวาส
ครับ
ที่ภูเขาเหล็ก
คือมันมีจังหวัดที่เรา plan ไปปีนี้ที่ผม plan ไปนะคืออยากจะบอกคือถ้าเกิดคนจังหวัดนั้นๆดูอยู่อ่ะอยากจะให้ช่วยเสนอเข้ามาด้วยว่า มีอะไรอยากจะนำเสนอเพราะว่า
ในจังหวัดนะในจังหวัดของท่าน
ครับเพราะที่ไม่เคยไปเช่นอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ด
อ๋อ มายืน
ตาก
มายืนที่อื่นเนี่ยมายืนกลางจอเลย
บิดไปบิดมา ตาก ใต้นี่ไปหมด ใต้นี่ไปหมดแล้วนะท่านนับด้ามขวาน
แหม หมดอะไรฮะ นราธิวาสไปเมื่อไหร่ฮะ
สามจังหวัดสามจังหวัดไม่ได้ ตามรอยหลวงปู่ทวด
ตามรอยหลวงปู่ทวดซึ่งจะต้องไปที่ปัตตานีนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหเลยฮะ
ตามตอนท่านมาอยู่อยุธยาเลย
ถ้าแสดงว่ารายการลายกนกใหม่เนี่ยจะมีหลวงปู่ทวดเหรอฮะ
ไม่ มีครับมี
อ๋อ ถ้าเกิดคุณป๊อกทำหลวงปู่ทวดคุณป๊อกก็ต้องไปที่ปัตตานีนะฮะ
เก ไปครับ
และไปที่สงขลาสงขลาไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ใช่
สงขลาไม่
ก็ทางภาคใต้เนี่ยรายการลายกนกนั้นไป เกือบจะ 100% แล้วนะ
ขาด 3จังหวัดเนี่ย
ขาด3จังหวัดนะฮะแต่เราก็จะไป3จังหวัดนี้ให้ได้นะครับแล้วก็จะมี หลายจังหวัดที่เราไปแล้วเนี่ยแต่เราก็จะไปซ้ำเพราะเรายังไปเก็บของดีในจังหวัดนั้นไม่หมด
ยังเหลือเยอะ
นะฮะ ก็แนะนำมามีอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ
พิษณุโลกปลอดภัยเขาบอกโอเค
โอเคพิษณุโลกไปบ่อย
เนี่ย เราดูหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นโอ้โหสุดยอดเลย
สายอีสานเนี่ย ยังไม่ได้ไปสายอีสาน
ได้
ก็จะมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นและใครอีกครับที่เป็นพระเกจิที่ว่า น่าจะทำเรื่องราวของท่าน
หลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นนะฮะ สมเด็จโตเราก็ทำแล้วใช่ไหมฮะ
เปิดโตทำแล้วครับ
เราอาจจะทำใหม่ก็ได้เพราะว่า ในช่วงชีวิตของเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายๆท่านเนี่ย มีเราตามรอยมาโอ้โหไม่ถึงเศษเสี้ยวใช่ไหมฮะ
ครับ ไอพี่เราตั้งอย่างเงี้ยเสียงมันไม่ได้เข้าทางใต้ใช่ไหม
ได้ยินไหมล่ะ ได้ยินไหมฮะเวลาพูดกันหรือว่าที่ท่านฟังมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยินเสียง
แต่ก็ได้ ยินนะแต่เขาก็แนะนำเนี่ยหลวงปู่ชาหลวงปู่ตาบัวแซวว่าเขาได้ยิน
หลวงตาบัว
เฮ้ยหลวงตาบัวนะทำนะหลวงตาบัว
หลวงตาบัวฮะ
หลวงปู่มั่นอย่าลืมนี่ไงหลวงปู่ทวด
ปรึกษาผู้หญิงสุรีพันธ์ได้ฮะจะทำอะไร
หลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนที่ไหนอ่ะ
ที่เชียงใหม่ฮะ วัดดอยแม่ปังนะ
หลวงปู่แหวน หลวงปู่ชาก็พูดเยอะนะคนเนี้ยหลวงปู่ชาชัดค่ะได้ยิน
ผู้หญิงสุรีพันธ์ท่านแนะนำได้หมดนะ
ที่นี่ไงที่วนภูทอกอ่ะหลวงปู่อะไรนะ วนภูทอก
พระอาจารย์จวน
พระอาจารย์จวน
นะพระอาจารย์จวนหลวงปู่จวน
มีคนบอกหลวงปู่เข็ม หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มมีเหรอฮะ
เหยียบอะไรนะเหยียบไฟไม่ไหม้ไหม้ตั้งแต่ก้าวแรก
เหยียบ
อ๋อครับครับก็มีเนี่ยสายหลวงปู่ก็จะทำ หลวงพ่อรวยที่แบบชื่อมงคลอ่ะพี่ อะไรนะที่เขาเป็นคำคล้องกันอ่ะ หลวงปู่ โอเคก็จะมีอย่างที่บอกที่จะแตกต่างจากเดิมก็คือ จะไปให้ทั่วประเทศ จะมีคอนเทนต์ไปให้ทั่วสยามทั่วประเทศ
ใช่นะฮะแล้วก็จะสัมภาษณ์บุคคลที่มีชื่อเสียง
อ่า
ในแขนงต่างๆ
ครับ
ให้มากกว่าเดิม
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีเกร็ดที่เป็นเสน่ห์ของทางรายการท่านติดตามดูกันแล้วกัน
มีช่วงใหม่มีช่วงใหม่เพิ่มขึ้นมา
นะครับ มีช่วงใหม่ในรายการนี้นะฮะมีช่วงใหม่ด้วยโอ้
ครับ แล้วก็และที่คนรอคอยกันมากคือผมอ่ะจะมีช่วงของตัวเองละ
รายการอะไรฮะ
ไม่รายการลายกนกเนี่ยแต่ผมจะมีช่วงของตัวเองคือแบบ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อสอดแทรกเข้ามา
คือปกติต้องคอยไปสอดแทรกช่วงของพี่ไง
ใช่
ไปกินบทบังเนื้อพี่แบบแทรกอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ทีนี้ก็จะมีช่วงของตัวเองเลย
มีช่วงของตัวเองเลย
เหรอฮะโอ้โหอยู่ในรายการนี้
ครับ อยู่ในรายการนี้เลยครับ
ซึ่งจะเป็นช่วงของคุณเลยคือผมกับหมิวเนี่ยเข้าไปไม่ได้เลย
ไม่ต้องเลยครับพี่อาจจะมาแทรกได้
โอ้โห โอ้โห
อาจจะมาแทรกได้
กลายเป็นผมต้องไปขอแทรก
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวนี้แบบ ผมกลัวไอ้ช่วงนี้มันจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมฮะ
ตอนแรกเริ่มแค่5 นาทีก่อน
เดี๋ยวต่อไปสักกลางปีมันจะเป็น10 นาที15 นาทีไหมฮะ
ครับ
โอ้โหเอารายการไปเลยพ่อคุณ
ยังเอาแค่5 นาทีก่อน
เอาไปเลย
เดี๋ยวดูคุณผู้ชมเขียนเข้ามาเพียบเลยแบบว่าอยากดูค่ะอยากดู
แนะนำใช่ไหม
อุ้ยหลวงปู่หลายท่านหลวงปู่ฟั่น
อ๋อหลวงปู่ฟั่นพระอาจารย์ฟั่น
แล้วผมจะไปทำเนี่ยพี่ สองวีรสตรีที่ภูเก็ตอ่ะ
ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร
ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร
ใช่เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมีปัญหาไหมฮะมีไหมฮะ
ไม่มีเลยครับเป็นแบบ
ไม่มีเลยเลยฮะ
ไม่เอาไปว่าไงไม่มีปัญหาในการถ่ายทำ
ในรายการนี้ยังคงมีประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะ
แน่นเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆถ้าจะเหลือเป็นรายการเดียวเลยนะพี่ในประเทศ ที่ยังคง ตามรอยประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง ที่
ที่เราทำมานั้นได้รับการต้อนรับขานรับจากท่านผู้ชมอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรนะครับก็ดูจากเวลาเรา จัดอีเวนต์ไปเที่ยวตามรอย
ตามรอย
มีโอ้โหคนนี่ก็มาเยอะเลยนะฮะ
อ๋อหลวงพ่ออุตมะที่ทางฝั่งกาญนะ
ที่เมืองกาญนะฮะ
ที่เมืองกาญ ชอบตอนคุณหญิงสุรีพันธ์
คุณหญิงสุริพันธ์
ย่าโมโคราชเคยทำแล้ว2 ตอน
เคยทำแล้วใช่ฮะ
ก็เนี่ยก็ยังมีอะไรอะบูรพกษัตริย์อีกหลายพระองค์
ใช่
ที่เราจะทำ
แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่เราก็จะทำนะฮะ
แล้วก็ปีนี้ที่จะทำที่จะแตกต่างก็คือจะมีทัวร์ หมายถึงว่าถ้าหลังหมดโควิดก่อนนะ
ฮะ
คือดันโควิดดันมาแต่ว่าจริงๆอ่ะจะทำทัวร์ตามรอยรายการเนี่ยทุกๆเดือน
ครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสใกล้ชิดแล้วก็ไปตามรอยการถ่ายทำได้
และในช่อง Top News ของเรานั้นก็ยังมีรายการท่องเที่ยวนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ดำเนินรายการโดยคุณเอวิทยาและคุณตะเกิงด้วยนะฮะก็จะมีด้วยนะครับ
ชื่อรายการเดิมอะพี่เขาเปลี่ยนชื่อรายการ
เปลี่ยนชื่อรายการฮะเปลี่ยนชื่อรายการ
ครับ เขาก็
ขออุบชื่อรายการไว้ก่อนแต่ว่าชื่อรายการเนี่ยเคาะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่เขา
ทุกรายการเนี่ยมีชื่อหมดแล้ว มีชื่อหมดแล้วแต่ยัง
ไม่มีช่อง
ช่อง ช่องเนี่ยสิฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มีแล้วฮะมีแล้วแต่ว่าอดใจรออีกนิดหนึ่งให้นิ่งกว่านี้ให้นิ่งกว่านี้อีกนิดหนึ่งตอนนี้เป็นช่วงเสด็จน้ำฮะ
ช่วงเสด็จน้ำ
ช่วงเสด็จน้ำ
เอาจริงๆมีหลายคนนะพี่ไปที่ไหนเนี่ยหรือว่าโพสอะไรเนี่ยคนจะถามมากมากๆแล้วก็หาว่าคือเข้าใจว่า คิดว่าเราอุบคิดว่าแบบ บางคนหงุดหงิดเลยนะ
รู้แล้วไม่บอก
รู้แล้วไม่บอกหงุดหงิด
ความจริงยังไม่รู้ฮะยังไม่มี
เอาจริงๆยังไม่รู้
แต่ภายในเดือนนี้ออกอากาศแน่นอนภายในเดือนมกราคมนี่แหละฮะ2564นะฮะออกอากาศแน่นอน
คือเหมือนดีลมันยังไม่จบอ่ะ
ป๊อกไปรับน้ำแข็งสิ
ได้ครับ <laughs> ไม่ใช่หน้าที่
ไปรับน้ำแข็งหน่อยครับผม
ครับ คือมันไม่ใช่หน้าที่มันคือไม่ใช่ คือมันยังไม่เสด็จน้ำที่พี่กนกบอกอ่ะมันยังไม่
ใช่
คือ มันยังไม่ลงตัวไงมันถ้าเกิดมันจบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดได้ไงทีนี้มันยังไม่รู้
ตอนนี้อยู่ในสวนหลังบ้านคุณป๊อกนะฮะบ้านคุณป๊อกเขามีเนื้อที่เยอะมากฮะ โอ้โหหลายสิบเอเคอร์
ครับ
เพราะช่วงนี้เขาอยู่บ้านกันนะฮะ
เขาบอก
วันนี้ก็มาอยู่บ้านคุณป๊อก
อ๋อน้ำเยอะเหรอเสด็จจะนานจัง
ใช่ครับ
<laughs> รอ5 ช่วง
ตอนนี้ยังหมาด
ลายกนกน่าจะมีประวัติศาสตร์ต่างประเทศที่น่าสนใจ ก็
ๆได้ครับผมเดี๋ยวจะให้คุณป๊อกไปทำชีวิตฮิตเลอร์นะฮะ
ไม่ใช่ผมจะไปทำเรื่องเช่นเจ้าพระยาบดินทร์ เจ้าพระยาอะไรที่ไปกัมพูชา ที่ไปกัมพูชาเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อ๋อ
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจริงๆอยากจะไปอยู่
โอเคโอเค ใช่ ป๊อกมี something wrong กับเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะฮะ
อดีตครับก็มี
อดีตนะฮะใช่
ไม่เชิง <laughs> ก็ไม่เชิงก็
<laughs> โรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรีนะฮะ
โรงพยาบาล โรงพยาบาล อันนั้นมีครับ
ดีมากฮะ ดีมาก
แนะนำเพราะตอนนี้ที่เขาทำอะไรอ่ะเขาสร้างใหม่นะที่ไพภูเบศรพี่เขา
ใช่
ทำเป็นรีสอร์ทแล้วก็มีการบำบัดด้วยมีอะไร
มีร้านนวดมีอะไรใช่ไหมไม่ใช่นวดธรรมดา
นวดแผนไทย
ใช่ คุณป๊อกก็ไปหลงเสน่ห์สาวที่อภัยภูเบศรนะฮะเยอะฮะท่านผู้ชมอย่าให้พูดเลยฮะ เอาไว้ไลฟ์ใหม่น้ำแข็งมาส่งอีกแล้ว
ครับพอมาส่งที่บ้าน
น้ำแข็งมาส่ง ใช่ครับ เปิดไปร้านกาแฟฮะ
ครับก็ โอเคก็ประมาณนี้ ก็ที่ไลฟ์คือจะแจ้งให้ทราบว่าแต่ใกล้แล้ว
ใกล้จะเจอกันแล้วนะฮะ
ใกล้จะเจอกันแล้ว
ใช่ครับช่องใหม่เริ่มเมื่อไหร่ปุ๊บรายการลายกนก
ถ้า
อันใหม่นี้ก็จะมาทันทีแต่ไม่ใช่ชื่อลายกนกแล้วนะฮะ
คือ ข่าวเนี่ยไม่รู้แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดลายกนกเนี่ย สิ้นเดือนเนี่ยน่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
ประมาณอย่างน้อยก็ประมาณสิ้นเดือน
โอเค โหนี่ขอบคุณมากนะฮะคนคลิกไลค์คลิกให้หัวใจเยอะมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะตามไปจ่ายเงินให้ทีหลังนะฮะที่วางเอาไว้ฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศ
ของที่บ้าน
ของการ ที่ของที่บ้านแล้วก็วันนี้ก็มีทีมงานบางส่วนมาถ่ายรูปที่บ้านกัน
ใช่ไปหมดแล้วฮะ
ไปกับบางคนก็กลับไปหมดแล้วนักข่าวบางคนก็กลับแล้ว ครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม หลายเดือนแล้วนะคะ
อย่าลืมน้องแก้วผมนะน้องแก้วผมเนี่ยน่ารัก
น้องแก้วไม่น่ามาเป็นกราฟิกเลยนะพูดถึง
น่ารักมาก
น่ารักเกินกราฟิกอ่ะกราฟิกมันน่าจะดูแบบ ว่า artist หน่อยอ่ะ
อ้วนๆดูแบบ
นั่งทำงานนานๆใช่ไหม่แล้วกิน
ใช อ้วน
แล้วเดี๋ยวผมพาเดินไปดู
พาเดินไปกลับกล้องกลับกล้อง
เดี๋ยวนะพี่ปุ่มไหนที่มันโดนแล้วมันจะหายนะจะได้ไม่โดน
นี่ไง เสร็จสิ้นไง
อ๋อแล้วในเวลาที่ผมพี่ไลฟ์ แล้วไปโดนปุ่มไหนข้างๆเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหลังกลับไปยังไงนะพี่ กลับไปแล้วข้างหลังไงนะ เดี๋ยวนะครับอันนี้จะเห็นพี่ชัดหน่อย
แตะปุ่มเสร็จสิ้นเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องแตะ Facebook ด้วยนะ
อีกทีใช่ไหม
ใช่เพราะถ้าคุณแตะเสร็จสิ้นปุ๊บก็จะถามว่าจะเอาลง Facebook ไหม ถ้าเกิดคุณไม่แตะ
อ๋อ
Facebook ปุ๊บหายไปเลย
เฮ้ยพี่เสื้อไม่ได้เห็นเลยเสื้อสวยมากเลยอ่ะ เสื้อนี่ลายกนกนะ
ใช่ฮะเสื้อนี้แฟนรายการคุณ น้องกบนะฮะแฟนรายการทำมาให้
ครับ
มีชื่อผมด้วยนะฮะเห็นไหม
เอามีชื่ออยู่ในเสื้อเลยเหรอ
นี่
เออจริง
เป็นยัน
อันนี้
ขอบคุณน้องกบมาก
เสื้อนี้เอามาถ่ายทำรายการก็ได้นะพูดถึง
อ้าว
หมายถึงว่าเอามาเป็นเสื้อยูนิฟอร์มอ่ะ
ใช่เลยฮะ อ๋อเหรอฮะ
นี่นะครับวันนี้ก็คนก็แวะมาที่บ้านผมกันเยอะนิดนึง มา ถ่ายรูป นี่ทีมงาน ช่องใหม่ สวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวให้เข้าไปดูในที่เขาถ่ายรูปกันข้างใน อ้าว อ๋อถ่ายรูปอยู่เหรอ ก็จะมี ห้องแต่งหน้า
ร้านตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามนะ
ครับ
ขอขึ้นทางด่วนนะ
นี่จะไปแล้วเหรอพี่ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยปิด
ปิดแล้วฮะ
เผื่อเดี๋ยวผมทำพลาด งั้นขออนุญาตลานะครับ
ลาวใช่ไหมฮะเสร็จสิ้นแต่
กด ลาก่อน บ้านคุณป๊อกใหญ่จัง <laughs> ครับครับครับกดเสร็จสิ้น
ก็